สวัสดีครับผมนะก็มาพบกับยุทธอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะประจำวันที่ สิบ เดือน เก้า ปี หกห้า นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับยุทธเข้าไปดูที่เพจนะครับเข้าไปไล่หาช่วยตอบปัญหาแต่ละคนนะครับมันอาจจะไม่ครบทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับพี่นะต้องขออภัยจริงๆนะครับค่อยๆไล่ไปทีละคนนะฮะก็สำหรับ เมื่อเช้านะฮะผมเปิดเข้าไปดูก็เจอพี่พงศักดิ์นะครับสอบถามมาว่า Super Wallet เป็นแอปเถื่อนหรือเปล่านะฮะผมได้ตอบไปแล้วนะฮะแอปเถื่อนนะครับผมนะมีน้องแอนด้วยนะฮะน้องแอนจากนครศรีธรรมราชนะครับนะก็บิดได้สิบห้าวันแล้วนะก็มีโทรมาบ้าง สองสาม ครั้งก็ยังดีนะครับอย่างน้อยๆเราก็เออไม่ได้จ่ายมาแล้วสองอาทิตย์แล้วก็โอเคนะฮะแล้วก็มีน้องยุ้ยนะฮะกู้ให้ดีๆนะครับน้องยุ้ยกู้ให้ดีๆนะฮะจ่ายหมดแล้วแต่ยังมีโทรทวงแล้วก็มีการส่งไลน์ประจานนะครับนะ ในเคสเนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับ ไม่ต้องไปจ่ายเงินให้มันแม้แต่บาทเดียว เห็นไหมครับมันทำอะไรกับเราบ้าง ขนาดจ่ายแล้วนะครับยังสร้างสร้างความเดือดร้อนอย่างเงี้ย มันสนใจอะไรเราที่ไหนล่ะครับก็มันเป็นมิจฉาชีพนะครับเห็นหน้าเห็นตามาหรือเปล่าก็ไม่เห็นนะครับ นะจะโทรคออะไรก็ไม่ให้โทรคอจะให้ไปหาที่บริษัทที่ทำงาน ก็ไม่ให้เจอนะครับ เห็นไหมครับขนาดจ่ายเนี่ยเนี่ยจ่ายแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วแล้วเราพวกเราเนี่ยยังไม่จ่ายมันอีกเหรอนะครับไม่เอานะครับคำว่ามิจฉาชีพไม่เอา ต้องไม่ให้จ่ายเด็ดขาดนะครับแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับคนใหม่นะครับผมบอกไว้เลยนะผมเตือนแล้วนะ นะครับถ้ายังจ่ายอยู่ก็ไม่ว่าอะไรฮะแล้วแต่ครับ แล้วแต่ ความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าความคิดของผมห้ามจ่ายแม้แต่บาทเดียว นะสำหรับพวกนี้อย่าอย่าไปโลกสวย เห็นป่ะมันทำกับเราแบบนี้เห็นไหม จ่ายไปแล้วยังไม่จบ ยังมีอ้างว่าอะไรจ่ายชำระไม่สำเร็จไม่สำเร็จอะไร นะไม่สำเร็จอะไร คุณลองคิดดูย้อนกลับมาคิดนะครับ ยังจะโอนกันอีกเหรอ นะฮะ ก็มีน้องกอยนะฮะบิดมาได้สามวันนะครับ มงคลฉับไวนะฮะแล้วก็น้องเอ่อน้องเมลี่นะฮะที่ตามมาจากพันทิปเลยนะครับก็บิดได้ห้าวันแล้วเปลี่ยนเบอร์ ปิดเฟซ เปลี่ยนเฟซเลยนะฮะเปลี่ยนไลน์อะไรทุกอย่างเลยนะครับทุกๆอย่างนะฮะเขาก็ผ่านมาได้แล้วห้าวันนะฮะก็ขอบคุณนะครับที่ได้ติดตามกันแล้วก็ แก้ไขได้ด้วยตัวเองได้จากการดูคลิปหลายๆคลิปย้อนหลังต่างๆนะครับโดยที่ไม่ต้องปรึกษากันนะฮะสิ่งพวกนี้มันจะศึกษาไปในตัวนะครับถ้ามีการดูคลิปย้อนหลังหรือ ติดตามกันตลอดนะครับก็วันนี้เดี๋ยว มีบทความของน้องน้ำด้วยนะฮะน้องน้ำจากจังหวัดอ่างทองนะครับก็สู้นะฮะ ถือว่าสู้ไปกับผมนะครับนะเขาก็ผ่านมาได้แล้วแหละนะกี่วันไม่รู้ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผม มาอ่านให้ฟังนะครับว่าบทความของน้องน้ำจากจังหวัดอ่างทองเป็นอย่างไร หวังว่ามันจะเป็นกำลังใจให้แต่ละคนที่ยังไม่กล้า ยังไม่กล้าสู้กับปัญหานี้ยังไม่กล้าบิดยังไม่กล้าอธิบายใครทั้งนั้นนะครับ นะสำหรับน้องน้ำนะฮะจากจังหวัดอ่างทองนะฮะ น้องเขาได้ พิมพ์มาบอกผมนะครับนะในประเด็นปรึกษาไปด้วยแล้วก็ระบายไปด้วยนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆและไม่ยากถ้าจะทำตามคำแนะนำ นะดูคลิปพี่ยุทธย้อนหลังเกือบทุกคลิป ตัดสินใจบิดมาตั้งแต่วันที่ห้าเดือนเก้า จนวันนี้ นะฮะ วันศุกร์ที่เก้าเดือนเก้า ส่วนตัวก่อนตัดสินใจบิด ศึกษาข้อมูลจากพี่ๆทุกๆคน นะฮะเปลี่ยนบัตรประชาชนใหม่ เปลี่ยนเบอร์ปิดบัญชีก่อนที่จะบิด จนวันนี้ปัญหาที่พบคือ มันโทรหาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องแบบจิกสุดๆทุกวัน ประจานทางไลน์ส่งรูปหน้าบัตรประชาชนตราบัตรที่ทำงาน นะฮะให้ไปใช้หนี้ ถามว่าเครียดไหมเครียดค่ะ แต่ แต่พยายามอดทนให้ได้ สิ่งที่ทำก็คือบอกคนรอบข้าง หลีกเลี่ยงการรับสาย นะฮะ อธิบายสาเหตุที่พอจะอธิบายได้ ส่วนคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นอธิบายยากก็ต้องปล่อยไป รอเวลาให้ล่วงเลยผ่านไปไวๆค่ะ จะได้หลุดพ้นจากจุดนี้ นะขอบคุณที่เจอพี่ถึงจะเพิ่งเจอแต่ก็ยังโชคดีที่เจอค่ะ เจ็บตัวเล็กน้อยแต่ตัดสินใจเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นบทความนะฮะก็ สามารถเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับนะที่จะสู้เหมือนน้องน้ำนะฮะจากจังหวัดอ่างทองนะครับนะจังหวัดอ่างทองเนี่ยผมเคยได้คุยกับใครหลายๆคนก็ร่วมสิบคนเหมือนกันนะครับนะแต่ละคนต่างอำเภอไปนะครับผมนะก็บอกให้รู้ว่าเออเฮ้ยเรายังมีทางสู้นะ เรายังมีทางแก้ไขปัญหาได้นะ มันอยู่ที่จิตใจพวกคุณ นะครับว่าคุณจะสู้เหมือนน้องน้ำไหมนะครับจะสู้เหมือนน้องเมลี่ไหมนะฮะที่บิดได้ห้าวันเปลี่ยนเบอร์ปิดเฟซเปลี่ยนไลน์นะครับหักดิบไปเลยนะฮะ แล้วยุทธก็ขอย้ำเสมอว่า ใครที่โดนหรือเพิ่งโดน นะครับ ห้ามโอนคืนแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องกลัวคำขู่ใดๆทั้งสิ้นไอ้พวกนี้มันโจรกระจอก ยิ่งโอนให้มันเรายิ่งแย่ผมบอกเลย ไอ้คำขู่ทุกอย่างจะลงพื้นที่จะอะไรอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจ นะฮะไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะฮะยิ่งพูดยิ่งขึ้นนะฮะยิ่งเจอทุกวันยิ่งขึ้น นะครับ